ขอของดารานะครับผมนี่เทปของคุณกันกันตถาวรนะครับ นี่เป็นนาฬิกาที่พี่กันรักมากๆนะครับ นี่ Seiko นะครับผมลายธงชาตินะครับ เป็น limited edition นะครับผมเริ่มประมูลที่ เก้าสิบเก้า บาทนะ รายได้ทั้งหมดทำบุญที่น้องหมาน้องแมวนะครับ ผมที่ปากเกร็ดนะครับเอ่อมูลนิธิปากเกร็ดนะครับ ก็เริ่มที่ เก้าสิบเก้า บาท โอ้โห คุ้มมาก อุปกรณ์ครบด้วยมีคุณดูใกล้ๆ นี่นี่นี่อุปกรณ์ครบหมดนะ ใครที่สายนาฬิกา limited นะ ที่แบบว่าอยากอยากจะเริ่มประมูลทำบุญนะฮะทุกบาททุกสตางค์ทำบุญนะครับผมเริ่มที่ เก้าสิบเก้า บาท ปิดประมูลพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะจ๊ะ ประมูลกันเยอะๆนะครับ สาธุครับผม
อะไร
ขอหอมหน่อย
บ้าเหรอที่โล่งแจ้งมาหอมอะไรตรงนี้
นะขอหอมนิดนึง
ไม่เอาไม่หอมที่บ้าน
เอ้ยขอหอมหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
อืม ยื่นหน้ามาไหมอ่ะ
หอมไม่ใช่เหรอ
นู้น หอมทอด
แรง
หยิบไม่ถึง
ทำไมไม่เลือกมาหยิบเอง
กินเฟรนช์ฟรายอยู่ได้ขอหอมตั้งนานละ ที่ก็งกอยู่ได้โอ้
ว่าหอมจะหอม
บ้าเหรอที่สาธารณะใครก็มาหอมกัน พูดเลยไม่คิด